สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมเช่นเคยนะคะ แล้วก็หลายท่านที่เขียนข้อมูลอัปเดตข่าวสารต่างๆ มาให้อย่างมากมาย แล้วก็ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าทุ่มทุนสร้างของแท้ค่ะ รู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าน้องหลิงหลิง อันนี้ทางฝั่งแม่จีนนะ เขาบอกลูกสาวคนเดียวของแม่นะ แม่ต้องทำงานอย่างหนักเป็นเวลานาน เพื่อให้ส่งของขวัญชดเชย 29 ชิ้น 29 ปีของน้องหลิงหลิงที่แม่ไม่ได้ส่งให้ จัดไปเลยค่ะ บิลบอร์ดตรงใจกลางเมืองกรุงเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นการเอาจริงนะไม่อยากให้เกิดวอนะ แต่เขาใช้คำนี้เลยนะ ตบหน้าคนที่ลำเอียงนะ ทุ่มทุนสร้างโหวตน้องไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ เมื่องานก่อน คราวนี้ขึ้นทั้งหมด น่าจะ 29 ชิ้นของเขาคือ 29 จอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ล้วนแต่ขึ้นทั่วใจกลางเมืองกรุงเทพเลยเป็นเวลา 15 วัน ย่านเขาใช้คำว่าย่านเศรษฐีที่มีราคาที่ดินสูงที่สุดในใจกลางเมืองกรุงค่ะ แล้วก็คนสัญจรไปมามากที่สุดในกรุงเทพนะ เขาบอกครั้งนี้จะเป็นเซอร์ไพรส์แฟนๆที่มาช่วยสนับสนุนหลิงหลิงค่ะ เรามอบทุกอย่างให้ลูกหลิงหลิงแล้วนะ ลูกสาวคนเดียวของแม่ต้องได้รับมันนะ จากคอมเมนต์เนี้ย น่าจะให้เอมองนะ อย่าไปเปิดวอเปิดอะไรกันเลย ทุกคนล้วนเป็นแฟนด้อมของน้องหลิงน้องออมทั้งคู่แหละ เพียงแต่อาจจะเกิดการเข้าใจผิดอะไรกันบ้าง แต่คนนี้เขาน่าจะแบบว่าเข้าใจว่าโหวตครั้งก่อนอ่ะ มันเกิดจากที่แฟนชาวไทยไม่ยอมโหวตให้น้องอะไรประมาณนั้นนะ มันก็เลยเนี่ย เอาซิลูกฉันต้องไม่น้อยหน้าใครนะ จริงๆเขาก็รักน้องออมแหละ แต่ว่าเขาเห็นไม่ค่อยยุติธรรมกับน้องหลิงเขาก็เลยทุ่มเนี่ยค่ะ ส่งของขวัญ 29 ปีที่หายไปที่เขาไม่ได้ส่งให้กับน้องหลิงหลิงอย่างนี้เลย บิลบอร์ดเพียบค่ะ ใจกลางเมืองกรุงอย่างนี้เลย ทุกคนต้องได้เห็นน้องหลิงหลิงนะ แล้วเขาก็บอกว่า นี่ คอมเมนต์ขำมาก ทุกคนอย่าซีเรียสกันนะ เรื่องที่ว่าลูกใครลูกใครทุกคนก็เป็นเข้าใจนะ เหมือนเราเป็นพ่อแม่คนแล้วมีลูกหลาย ไม่ต้องหลายคนนะมีลูกแค่2คนอ่ะ เหมือนมีลูกหลิงกับลูกออมใช่ป่ะ คราวนี้เราจะทำอะไรรักทั้ง2คนเท่ากันแหละ แต่พอบางทีเรา ทำอะไรให้อีกคนน้อยใจเข้าใจผิดไปก็เลยหาว่าเราลำเอียงไม่รักลูกไม่เท่ากันแต่จริงๆอ่ะรักไหมถามพ่อแม่รักทุกคนแหละไม่ต้องไปเปิดวอกันนะคะเพราะดูแล้วถ้ามองให้ลึกลงไปจุดประสงค์ของทุกคนก็คือรักน้องหลิงน้องออมทั้งคู่นั่นแหละนะ อย่าเปิดวอกันนะอันนี้ขอร้องเพราะว่ายังไงก็เป็นดาราไทยของเราที่ไปสร้างชื่อเสียงที่ต่างประเทศแล้วก็หาเงินเข้าประเทศเราอยู่นะ นะอ่ะคนนี้ขำมากเลยมองโกเลียบอก โอ้ย นะสงครามชายจีนนะนั่นก็คือเกมซุนหงอคงที่ตอนนี้เขากำลังฮิตๆกันเลยใช่ป่ะที่หงอคงไปแบบฝ่าด่านต่างๆอ่ะเขาฮิตกันมากเลยเขาบอกสงครามสตรีของเมืองจีนก็คือน้องหลิงหลิงนี่แหละทุกวันนะจะเปิด TikTok มาก็จะมีแต่2 story นี่แหละอันนึงก็คือเกมหงอคงอีกอันนึงก็คือเกมไม่ใช่เกมก็คือน้องหลิงหลิงนี่แหละนะตอนนี้ใน TikTok เขามีแต่เรื่องราว story แค่2อันนี้เท่านั้นหลายคนหัวเราะนะคะบอกว่าโอ้โหเธอออกจากวังวนไม่ได้แล้วสินะ นี่อีกคนบอกเมื่อคืนฉันถึงขนาดเก็บไปฝันทั้งคู่เลยแหละแล้วก็หัวเราะกันนะ คราวนี้นี่หลายคนบอก นี่ฉันก็ว่านะด้อมของน้องหลิงอะเบสที่เมืองจีนอยู่ที่ไหนหรอบอกทางเข้าให้ฉันหน่อยบอกทางเว่ยปัวก็ได้เอาบัญชีมาเลยฉันน่ะมีเงินเดือนอยู่ 3,000 นะฉันจะแบ่งครึ่ง 1,500 เนี่ยโอนเข้าด้อมน้องหลิงที่เมืองจีนเลย ก็อย่างนั้นนะคะเรียกได้ว่าหาด้อมเข้าไปอีก มีคนหนึ่งสงสัยว่าแล้วตอนนี้น้องหลิงอ่ะยังถือวีซ่าแบบบัตรประจำตัวประชาชนของฮ่องกงอยู่หรือเปล่าจะได้แบบ อยู่ที่ฮ่องกงได้อะไรอย่างเงี้ย นี่คนนี้ถามวันที่8เดือนนี้เขาไปแสดงอะไรที่ไหนหรอไม่เห็นได้ข่าวอะไรเลยอ่ะใครบอกฉันทีสิ ก็เลยมีคนมาตอบสั้นๆว่ากรุงเทพนะคะ จากกวางตุ้งคนนี้ถามบอกว่าแล้วครั้งนี้ที่กรุงเทพอ่ะ มีเตรียม ของขวัญอะไรให้น้องหรือเปล่า ฉันเซอร์ไพรส์จริงๆครั้งนี้นะหลังจากที่เห็นแบบบิลบอร์ดเบลออย่างนี้เลยอะค่ะ มาดูกันนะมาดูกันว่าเขาคิดเห็นยังไงเราก็อยากรู้นะว่า เขาคิดยังไงอย่างเรา นี่ คนนี้ก็เลยเข้ามา บอกว่า ตอนนี้ น่าจะเรียกอะไรบ้านคู่ป่ะเขาใช้คำว่า base อะ BASE base ของน้องทั้งคู่อะตอนนี้รวบรวมเงินได้แล้ว 1,314,520 บาทนะ ก็ตีเป็นเงินหยวนก็ประมาณ 260,000 หยวน อันเนี้ยจะแบ่งเท่าๆกันเลย2คนก็คือ ที่ไทยอ่ะสถานการณ์นะคะ รวบรวมเงินกันได้แล้วเบสของทั้งคู่เนี่ยได้ประมาณ 1.3 ล้าน คิดเป็นเงินหยวนก็ประมาณ 260,000 นะคะแล้วก็จะแบ่งให้ทั้งคู่เท่าๆกันนะ คนนี้มองโกเลียเข้ามาบอกว่าทางที่ดีนะให้โดยตรงไปกับน้องทั้งคู่เลยดีกว่า โดยเฉพาะน้องหลิงหลิงแล้วก็น้องออมด้วยที่บอกอยากได้บ้านกันทั้งคู่เลยจะได้กันเร็วๆนะ จากสารซีบอกเว่ยปัวก็มีเงินนะแล้วก็ยังมีเค้กอีก29ชั้นด้วยแหละ นะก็คือในเว่ยปัวเขาก็ยังมีอีกด้อมหนึ่งอะไรของเขาอะนะคะเขาบอกเขาก็รวบรวมอะไรอะไรของขวัญที่จะให้น้องๆได้แล้วเหมือนกัน คนนี้ฉงชิ่งบอกเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ประทับใจมากๆเลยอะอย่างนี้ไอ้พวก anti-fan ทั้งหลายนะที่มันบอกมันจะกดน้องหลิงน้องออมนะมันกดไม่ลงแน่เลยในเมื่อกดน้องไม่ลงแล้วอะก็มาเข้าพวกเป็นด้อมน้องหลิงน้องออมกันเลยดีกว่าแล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะนะพวก anti-fan ทั้งหลายเมื่อแบบทำไม่สำเร็จก็มาเข้าด้อมกันเลยดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆและประมาณนั้น จากมองโกยังมีความหวังค่ะเขาบอกแล้วที่เซี่ยงไฮ้เมื่อไหร่จะจัดงานน่ะ <laughs> นะคะ จากเสฉวนเข้ามาถาม ปี95แล้วก็มีคำว่าบีบีจูคืออะไรอ่ะ ก็นี่ไงเธอ95ก็คือเป็นคศเกิดของน้องหลิงใช่ไหม แล้วบีบีจูอ่ะมันเป็นเบสของน้องหลิงหลิงเขาเป็นเบสของพวกเราก็คือของทางเมืองจีนเขาอะค่ะนะ บอกนี่ต้อง spoil น้องหลิงเยอะๆนะ ให้น้องหลิงนะเดินทางปูไปด้วยโปรยไปด้วยกลีบกุหลาบ บอกใช่แล้วใช่แล้ว ยิ่งแบบประมาณว่ายิ่งนานวันก็ยิ่งปูให้น้องเยอะๆเลยนะ ช่วยกันปูทางกลีบกุหลาบให้น้องได้เดินนะคะ นี่หยุนหนามบอกว่าลูกสาวคนเดียวไม่ตามใจแล้วจะไปตามใจใครหึ กวางหลิงหลิงสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้แล้วคุณค่าที่เธอคู่ควร นะ บอกน้องหลิงหลิงเขาก็ spoil พวกเราเหมือนกันแหละสองฝ่ายอ่ะต่างก็ spoil ซึ่งกันและกันก็คือน้องหลิงก็ตามใจแม่แม่ก็ตามใจน้องหลิงความหมายของเขาอย่างนี้ นี่ฉันนะอยากจะไปอยู่ด้อมที่ spoil น้องหลิงด้วยอ่ะฉันต้องไปเข้าร่วมทางไหนอ่ะ นะ แล้วอีกคนก็บอกฉันด้วยฉันด้วยฉันอยากเข้าด้อมที่แบบว่าตามใจน้องหลิงอ่ะก็คือด้อมน้องหลิงอ่ะแหละต้องไปเข้าทางไหนฉันก็อยากเข้าเหมือนกันอีกคนนึงก็เข้ามาบอก ฉันด้วยฉันด้วยฉันก็อยากเข้าอีกหนึ่งนะนี่ เมนนี้แกเป็นแต่ละคนอยากหาทางเข้าด้อมน้องหลิงค่ะที่เมืองจีนนะ เขาบอกโอ้ยน้องหลิงเนี่ยชอบน้องหลิงก็ตรงที่แบบเป็นคนใสๆซื่อๆไม่ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะฉันก็ยังจะรักน้องหลิงไปอย่างนี้แหละ อีกคนบอกว่ารักน้องสนับสนุนน้องไม่ว่าน้องสุดท้ายจะไปลงเอยอยู่กับใครนะก็เคารพการตัดสินใจของน้องทางที่ดีที่สุดนะ เอาเบอร์บัญชีนะส่งเข้ามาที่เว่ยปัวฉันโดยตรงเลยนะเนี่ยเงินเดือนฉันน่ะมีอยู่ 3,000 ใช่ป่ะเดี๋ยวฉันจะโอนเข้าให้น้อง 1,500 นะคะ เขาบอกที่น้องหลิงหลิงอ่ะมีเชื้อสายจีนฮ่องกงอ่ะมันเป็นความโชคดีของน้องหรือเป็นความโชคดีของเรากันแน่นะ นะคะ เขาบอกแล้วน้องหลิงเนี่ยยังมีติด วัฒนธรรมนิสัยอะไรแบบคนจีนด้วยอ่ะวิธีการคิดอะไรก็คล้ายๆพวกเราคนจีนเลยอ่ะ นะ ก็คนนี้บอกว่าหยุดนะบอกว่าเป็นน้องนี่แหละที่ดึงฉันเข้าไปสู่วงการบันเทิงเมืองไทยอ่ะไม่งั้นนะฉันไม่เคย อยากจะมา ประมาณไม่เคยอยากจะมาดู ซีรีส์ไทยอะไรเลยอ่ะเป็นน้องหลิงหลิงนี่แหละที่ดึงเขาเข้ามานะ ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็คือเป็นด้อมของน้องหลิงโดยตรงอ่ะนะคะก็เรียกได้ว่าทุ่มทุนสร้างกันสุดๆนะโดยเฉพาะกับแฟนมีตวันที่8นะคะเขาตื่นเต้นกันมากเดี๋ยวมาคอยดูค่ะว่าวันงานจริงๆแล้วเนี่ย แม่จีนยังจะมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องหลิงอีกหรือเปล่าอย่างที่เอย้ำนะอย่าไปเปิดวอลเปิดอะไรกันนะทุกคนต่างรักแล้วก็ เนี่ยแหละค่ะมีแต่ความหวังดีให้กับน้องอ่ะเรายิ่งเห็นน้องหลิงแบบว่าอยากสร้างบ้านจะได้เนาะ จุดประสงค์เขาก็เดากันได้อะน้องหลิงอยากจะพาครอบครัวมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยแหละ จะได้แบบอยู่ใกล้ชิดกันหน่อยใช่ไหมเขาก็เลยยิ่งเห็นจุดเนี้ยเขาก็ยิ่งแบบอยากจะสนับสนุนน่ะ ประมาณนั้นแหละนะก็ไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ว่าไม่รักน้องออมอะไรนะแต่เขารักน้องหลิงแบบเหมือนน้องหลิงยังต้องต่อสู้ฟันฝ่าอะไรมามากอ่ะแล้วอายุก็เยอะกว่าน้องออมอ่ะเข้าใจไหมอยู่วงการบันเทิงอ่ะ ยิ่งอายุน้อยกว่ามันได้เปรียบไงถ้าพูดไปก็คือน้องหลิงเหมือนเป็นมวยรองอ่ะเขาก็อยากเชียร์มวยรองแล้วยิ่งมีเชื้อสายจีนด้วย ไม่ได้ว่าจะมาเปรียบเทียบน้องหลิงน้องออมเลยนะจุดประสงค์คือคล้ายๆอย่างนั้นนะเหมือนเราเห็นแบบ น้องคนนี้เขาต้องการการสนับสนุนจากแฟนๆมากกว่าเพราะน้องแบบใช่ไหมสู้มาเยอะฝ่าฟันมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้น้องเขาสมหวังสักทีนึงเพราะน้องอายุก็แบบจะเข้าเลข3แล้วใช่ไหม อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะมาคอยติดตามรับชมกันได้นะว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรขอบพระคุณที่รับชมค่ะ